โอเคครับผม ไปดูงานครับผม ไปดูงานกลับมา ตอนนี้ก็ สารวัตรก็เกือบเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ดีครับแม่ <laughs> เหลืออยู่มุมเดียวครับ จะจบลงไปพอดี กินของง่ายไปหนอ โอ้ ฮะ ยังก่อน เอามันเป็นยัง ฮะ เป็นยังไง ฮะ สิบ่ได้โทรเอิ้นจันวุฒิอีกบ่ มันเป็นยังไงมันคือเป็นสั่น มีพัดลมออกมาปะ
มีอยู่แต่ว่าสงสัยน้ำยาเบิดคือเติมบ่ทันว่าเดือนอยู่บ่
ฮะ
น้ำยาเบิดบ่
ฮะ
น้ำยาเบิดบ่ นี่แต่ลมร้อนซื่อๆไหม
เทอร์โมแอร์ทำงานบ่ เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดู
นี่ตั้งแต่
มันคือยังคอมมาทำงานล่ะลองกัน ปิดเบิ่งดู
เนาะ
ปิดแล้วมั้ย เปิดเบิ่งดูป่ะเนี่ย ไอ้นั่นมันเร่งขึ้นแล้วมั้ย
นะ
ฮะ
นี่นี่นี่ ไม่ตัวเดียว เป็นบางก้อนที่เที่ยง
ฮะ
เป็นบางก้อนที่เที่ยงนี่ก้อนนี้จอดกินเขา
กินข้าวสวยไปเนี่ย
ครับ
ฮะ
กินแล้ว
เห็นแล้วแล้ว ระหว่างยางไปทางนี้ได้ปะ
ไปไกลบ่ได้ระหว่างลงไปนี่ละ
ฮะ
ไปนี่ละ
เออไปลัดอยู่ทางเส้นพุ่นเด้อ
ไปทางไหน
เดี๋ยวกูเอารถมาลัดทางพุ่น พอยี่สินเด็ด
นี่เราเนี่ย
ฮะ ยัง
รับไปบ่ดิ
ฮะ
รับไปบ่ดิ
มันมาเย็นสิเปิดให้ยังดับไปตัวบ่แม่นนั่นให้สร้างเขาเดี๋ยวให้สร้างเขาเบิ่งอัน ไอ เดี๋ยวพอดีลากไว้นี่มัน สิมีร้านแอร์อยู่ที่อยู่น้ำมูนี่ อยู่หน้าเฟียงน้ำมูนี่ เขาเบิ่งอัน มันสีนั่นซื้อนี่สิ อันนั้นมันตัดซื้อ ฟิว ฟิวแอร์ฟิวหยังมัน มันเย็นอยู่ซื้อมากับปึ๊ดลงซื้อป่ะ เฮ้ยฟิวขาดแล้วนะ สารวัตรแอร์ตายครับ ซัมบเอาแล้วแมคโครแอร์ตายพี่น้อง เดี๋ยวเทรลเลอร์มาย้ายครับทีนี้ เทรลเลอร์โหลดล้อเหล็กเอาไปย้ายนะครับคันซานี่ครับมาขุดตอยูคาครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาเทรลเลอร์ที่โหลดล้อเหล็กครับ จากที่นั่นมาที่นี่ก็ประมาณสามสิบกิโลครับ สามสิบกว่าโลครับ เอาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับก็จบครับของสารวัตร จบแล้วท้ายอยู่นี่แหละท่าน ให้สารวัตรไปรอที่ถนนครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็แวะมาทำคลิป ให้ชมนิดๆหน่อยๆครับ อันนี้ลูกค้าเขาเป็น เอฟ ซี ครับผมก็เป็น เอฟ ซี ติดต่อทีมงานซุปเปอร์ยาวนะครับผมให้มา ขุดสระนะครับ เป็นทางทางผ่านครับผมทางผ่าน ที่เราจะได้เดินทางไปสู่อีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็เลยมาแวะขุดให้นะครับนี่ เป็นสระขนาด ความจุนะครับ ประมาณ แปดร้อยคิวครับ
คุณสิญาติคุณ
หากินหา หากินหาจกน้ำกระต้าหมากผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่ามีเงินซับซุมือเนี่ย
เออเงินผู้เฒ่า
เอ้ยเงินผู้เฒ่าเรามีเงิน <laughs> มาขอเพิงผ้าบารมีกับอ่า กระต้าหมากผู้เฒ่าครับ <laughs> มาขุดให้อีพ่ออีแม่ครับ อืม ทางพันนะครับผม
เป่งใส่กัน
ฮะ
ตรงนี้บ่เป่งใส่กันบ่
อันนี้บ่เปียงใส่แมันบ่พ่อ
ให้เป่งใส่ให้บ่
ยายเปียงใส่บ่
บ่
เออเปียงใส่อันสีสีเลี้ยงสีเลี้ยงปลาอีกตั้งชนิดหนึ่งต่างหาก
เออเขาไปเลี้ยงบ่อต่างหากถ้าเขามาเขาจะเอาคนละอย่าง
โอ้ ดีแล้วดีแล้ว
คือปลาดุกเนี่ย
อ่า
เป่งว่าสิได้ยกมือขึ้นปีน้ำไหล
บ่เราสิเลี้ยงปลาคนละอย่างเราจงทางยางไว้เห็นบ่เนี่ย เราจงทางยางไป บัดนี้เราก็สิปลามันสิโดดขวมหากันนี่บัดนี้ มันสิโดดบ่เหรอ
โดดโดดลงมาใส่สารนี่ละ โดดยุ่นแล้วกันน้ำมันน่ะ
อืม เอาอีแม่มามาถ่ายรูปให้แหน่แม่ อีแม่มายืนหันแหน่ให้ถ่ายรูปนำแหน่ เอา ถ่ายรูป
แม่แข็งแรง แม่บ่แข็งแรงขาก็อันก็บ่ได้ขาก็แข็งแข็ง เอาพอนี่มันเจ้ามาทางเนี่ย เอาแค่แค่ห่างก็ได้ดอกเนาะ
กู้เนาะ
จังไดล่ะบัด ก็ให้ให้เจ้าพ่อไปยังซั่นน่ะให้เจ้าพ่อยืนก็ได้ดอกไป
ขายได้เนี่ย
ที่นี่บ่ได้บ่ เอาแบบถ่ายหันก็ได้เห็นเห็นยายครับ ถ่ายรูปไปให้ลูกชายอีแม่เบิ่งเรา
แต่เมื่อคืนที่ก็โทรมาหาแม่ดิแม่รถเพิ่นมาแล้วไปเพราะว่ารถเพิ่นมาแล้วสิมาอยู่ติดฝนดอกแม่ว่า
ค่ะ
เราติดตาม
บ่ทันได้ฮอด
เราติดตามทาง YouTube ของเราได้
แม่น
ก็เลยได้มาเฮ็ดให้เราครับ
สิแม่นแท้บ่นี่
อ่าแม่น
แล้วลูกชายโอ้ยก็บ่มีผู้เอาเนาะหำเอ้ยซั่นดอกแม่ว่า
เดี๋ยวต้องฟ้อง ลูกชายเรา
<chuckles>
ลูกชายบ่ทันมีเมีย
เรายังโสดครับ
ยังโสด
โสดเลย
เออยังโสด
โสดห้าสิบปี
โสดคือซุปเปอร์ยาวเลยบ่
นะ
โสดคือซุปเปอร์ยาว
บ่เรายังโสดแหม่อันลูกชายเราแหม่
ลูกชายเรา
จ้ะ
หาเงินออกรถ
หาเงินหมาน
ตู้ก็แม่น
หาเงินเก่ง
เอารถเอารถอักบะก็แม่น
หาเงินหมาน
หาเงินเก่งมีรถมีหยัง
ผู้เดียว หาผู้เดียว
แต่ว่าหั้งโสด
จ้ะ
โสด
อะ จั่งซั้นล่ะ
แต่ว่าคันแม่นเราได้เมียเรา เราก็สิบ่ได้อั่นรถคือว่านั่นล่ะ
เออนี่
ค่ะ
เพราะว่าอาจสิไป
ก็เลยได้รถเด้
ผู้หญิงนี่มักจั่งใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ผู้หญิงนี่มัก แต่ว่าหั้น
เอาไปแล้วก็นี้เตี้ย
มาเฮ็ดให้ครับแล้วแล้ว
มาแรงแม่ก็สิไปหาแม่ที่มาแรงแล้วเราไปแม่สวัสดีตัว
จ้ะ
ขนมอีกแล้ว
ลูกชาย ลูกชายหล้าติแม่
ฮะ
ลูกชายหล้าบ่จ้า
โอ้มีสองคนลูกสาวอยู่พะเยา
แต่ละปี
ลูกสาวไปน้ำผัว
จ้า
ไปตั้งรักตั้งฐานอยู่พูดแม่กับพ่ออยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
ภาคเหนือลูกสาวนี่อยู่ภาคเหนือ
อยู่ภาคเหนือ
ค่ะ
เอาผู้ใดรับโทรศัพท์นั่นหลานติ
หลานสาว หลานสาวรับอีนี่อยู่น้ำอยู่ม
ครับ
ค่ะ
มมสี่
หลานสาวอ่ะ ฟังเสียงก็เป็นตาผู้งามนี่ล่ะหลานสาวเรา
งามอยู่รออยู่หันหลังผู้ใดกัน ออกมาเด้เพิ่นว่าคนตกนะ
<chuckles>
ใครอยู่ในบ้าน
จ้ะ
อ่า ซุปเปอร์ยาวนี่ฟังเสียงก็รู้ครับว่าผู้งามบ่ผู้งาม
ซุปเปอร์ยาวนี่ฟังแต่เสียงเอาล่ะเจ้า
แล้วว่าผู้ใดอันโทรมาสั่นน้องปิมบ่ฮู้จักพ่อตาสั่นเพิ่นว่า
จ้ะ พ่อยาวโทรมาหาคุณตา
หา หา กระตาหมากผู้เฒ่าครับพี่น้องงานนี่
จากยามยามนั้นก็ได้รับเงินผู้เฒ่าติ
เอาโอเคโอเค ครับผม
แรงก็สิโทรอีกบอกอยู่ว่า
ร้อย
ค่ะ
แล้วเรียบร้อยดอกว่าซั่นตัว
เรียบร้อยแล้วครับ
โทรไป
ผู้ยางไปขาพุ่น
เออ
รายงาน
ไปต่อครับ พามันยางไปเลย
มีหนทางอยู่บ่แม่นบ่
เดี๋ยวมันข่อยสิเลี้ยวรถอันไปถ่ายพุ่นเด้อทางพุ่นเดี๋ยวรถเทรลเลอร์มาถ่ายทางพุ่น ไปถ่ายทางพุ่นละ
ใกล้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลือมุมเดียว
ละติ
ครับ ถือโอกาสล่าได้เด้อแม่เด้อครับผมสวัสดีครับ
จ้า หวัดดีค่ะ
ครับ
ขขอบคุณค่ะคุณแม่
มีแห้งเจ้า
ที่เรียกใช้บริการลูก <chuckles>
เออ
จ้ะ ไปก่อนค่ะ
เออ
ลงเฮ็ดแบบ ขางต้นไม้ไว้ดอกข้าง
ค่ะ